ค่ะค่ะพาไปที่กลับไปที่จังหวัดเลยกันค่ะ ซึ่งทางจังหวัดเลยเนาะค่ะกะชุมนุมในเรืออากาศค่ะ ร่วมกับหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศออกหน่วยลงพื้นที่โรงเรียนมูลมั่งหลวงปู่ชอบฐานสโมเนาะค่ะอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งพาไปที่โรงเรียนมูลมั่งหลวงปู่ชอบฐานสโมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนาวาอากาศเอกหญิงพันประภา วรรณรสค่ะนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศท่านก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ หน่วยมิตรประชากองทัพอากาศ ให้บริการด้านการแพทย์ทันตกรรมมีการแจกแว่นสายตาการแสดงดนตรีและให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมค่ะ นั่นก็เพื่อสร้างความเข้าใจและก็สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพอากาศกับหน่วยงานภายนอกบ่ว่าสิเป็นภาครัฐภาคเอกชนโดยความร่วมมือจากสมาคมแม่บ้านทหารอากาศผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศรุ่นพิเศษรุ่นที่สองและกองบินที่ยี่สิบสามค่ะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมค่ะ
ค่ะ การจัดกิจกรรมเทื่อนี้เนาะก็เป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิต รวมทั้งการสร้างความสุขค่ะให้กับ คนในชุมชนนะคะน้องๆหนูๆอยู่โรงเรียนนี่ล่ะกิจกรรมจัดขึ้นนะคะมื้อนี้ก็มีนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะพลอากาศโทสมพรแต่พานิชเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนายวิทูลต้นทองปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอเชียงคานค่ะนายมนัสชัยห่อท่าผู้อำนวยการโรงเรียนมูลมั่งหลวงปู่ชอบฐานาสโมค่ะหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอร่วมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเข้าร่วมกิจกรรมให้การต้อนรับพร้อมค่ะ
โดยกิจกรรมค่ะก็มีการมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬา มอบเครื่องอุปโภคบริโภคมอบตู้ยาและยาสามัญประจำบ้านการจัดชุดแพทย์ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปชุดทันตกรรมชุดช่างตัดผมให้บริการตัดผมมีการแสดงดนตรีและการมีกิจกรรมสันทนาการพร้อมค่ะ